ลิ้นของข้าพระองค์จะร้องเพลงเรื่องพระดำรัสของพระองค์ เพราะพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ก็ชอบธรรม สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ 19 พฤษภาคม 2022 สำหรับพระธรรมที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ อยู่ในสุภาษิตบทที่ 22 ข้อที่ 6 ซึ่งกล่าวไว้ว่า จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป และเมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาจะไม่พรากจากทางนั้น คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ในฐานะที่เรานะคะเป็นพ่อแม่ เรามีความรับผิดชอบเบื้องต้นในการสร้างรากฐาน ความเชื่อให้แก่ลูกๆของเราค่ะ ไม่ว่าเรานะคะจะอยากทำมันหรือไม่ เราได้สร้างภาพแห่งความเชื่อให้แก่ลูกๆของเราทุกวัน ทุกคำพูด ทุกการกระทำ และทุกการตอบสนองคือฝีแปรง การเขียนภาพที่สวยสมบูรณ์แบบอาจทำให้รู้สึกหวั่นใจที่จะต้องดำเนินชีวิตของการเป็นพ่อแม่ในแต่ละวัน ไม่ว่าคุณนะคะจะอยู่ระหว่างค่ำคืนที่ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ลงกับทารกน้อย หรือการเอาตัวให้รอดในความท้าทายของการฝึกนั่งกระโถน จัดการเรื่องบ้าน การบ้านและกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน หรือบิดกุญแจรถปิดไม่ให้ขับออกไป การเป็นพ่อแม่เป็นงานที่ไม่ง่ายเลยนะคะ เราควรจำไว้ว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงคาดหวังให้เราทำสิ่งนี้ด้วยตัวเราเอง พระองค์นะคะทรงรักลูกๆของเรามากกว่าที่เรารักเสียอีกค่ะ และนี่นะคะเป็นวิธีง่ายๆ 2 อย่างที่จะชี้นำลูกๆไปยังพระเจ้าค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ อธิษฐานกับลูกๆของคุณทุกวัน การอธิษฐานนะคะ เพื่อเป็นการสร้างรากฐานแห่งความเชื่อให้กับลูกของคุณ การอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอเป็นปัจจัยสำคัญ อธิษฐานกับลูกๆและเผื่อลูกๆของคุณทุกวัน อย่าหยุดอธิษฐานเผื่อลูกๆของคุณนะคะ และอย่ายอมให้สถานการณ์ในปัจจุบันบดบังฤทธิเดชของพระเจ้า แม้ว่าตอนนี้นะคะ ลูกของคุณกำลังวิ่งหนีพระเจ้าไป พระองค์ยังทรงเป็นคำตอบ และจะทรงฟังคำอธิษฐานจากพวกเขาเสมอ การอธิษฐานสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งค่ะ ข้อที่2นะคะ อย่าทำสิ่งนี้ตามลำพัง มีคำกล่าวว่าการเลี้ยงเด็กต้องใช้คนทั้งหมู่บ้าน คุณต้องการผู้คนในชีวิตเพื่อช่วยชี้นำลูกๆของคุณไปยังทิศทางที่ถูกต้อง การไปคริสตจักรในฐานะครอบครัว การรับใช้ในคริสตจักรในฐานะครอบครัว การเข้ากลุ่มย่อยที่เต็มไปด้วยคนที่คุณสามารถพึ่งพาได้ตลอดฤดูแห่งการเป็นพ่อแม่ เรานะคะล้วนต้องการชุมชน และเป็นสิ่งสำคัญยิ่งสำหรับคุณและลูกๆที่จะมีความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งและอยู่บนความเชื่อค่ะ ไม่เคยสายไปนะคะ ที่จะเริ่มลงทุนในความเชื่อของลูกๆของคุณ แล้วก็ไม่เร็วเกินไปที่จะเริ่มต้นค่ะ จงตั้งวิถีแห่งความเชื่อเพื่อลูกๆของคุณ และเริ่มต้นชี้นำพวกเขาไปถึงพระเจ้าเสียแต่ตอนนี้ค่ะ เราก็ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะทุกคน เราจะมาอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือสิ่งใด พระเจ้าผู้ทรงเป็นพระบิดาผู้ทรงล้ำเลิศและยอดเยี่ยม พระองค์เจ้าขา ข้าพระองค์รู้ว่าการเป็นพ่อแม่นั้นเป็นสิ่งที่ไม่ง่ายเลย และวันนี้ข้าพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดนำในการเป็นพ่อแม่ที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระองค์ แก่ข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเสริมกำลังข้าพระองค์ และขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้ข้าพระองค์นั้นที่จะได้ไปคริสตจักรที่ถูกต้องไปคริสตจักรที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระองค์ เพื่อให้ลูกๆของข้าพระองค์นั้นจะได้เติบใหญ่ขึ้นมาในความเชื่อที่เป็นที่พอพระทัยแด่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดดูแลลูกๆของเราที่จะเติบใหญ่เป็นผู้ที่รักพระเจ้าและมีความเชื่อหนักแน่นในหัวใจของเขา ขอให้พวกเขานั้นที่จะได้เปลี่ยนทุกสถานการณ์และเปลี่ยนทุกๆที่ที่เขาไปให้เป็นที่แห่งพระพร และเขาจะเป็นนำผู้คนอย่างมากมายมาหาพระเจ้า อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอขอบคุณนะคะ สำหรับคุณทอด ดอบเบอร์สตีทนะคะ ผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์ YouVersion และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังรายการในวันนี้ สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน สวัสดีค่ะ